มาจ้าสิพาตำบักหุ่งสู่กินบัดนี้ มาเด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กุ้งสด ตำกุ้งสด ที่ก็ตำยากอันยากได้จักหน่อยมันออกหยาบๆมันบ่ได้ไปอันนั้น บ่ได้ไปพึ่งแดดพุ่นน่ะ ปรุงบาดเกลือลงไป นาว ผงชูรสกับน้ำตาลเขาใส่ลงไปแล้วเด้อจ้ะตอนตำบักพริกเด้อ เราใส่ลงไปแล้วตอนตำพริกนะจ๊ะนี่ใส่ลงไปเลยจ้า อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกปลาร้าแล้วก็ น้ำปลาโอ๊ยตอนนี้ก็ลืมน้ำปลา ปรุงใส่ในนี้ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ อืม ใส่ไปด้วย ยั่วยั่วบาน ยั่วยั่วยั่วแต่ว่ายั่วยั่ว เส้นบักหุ่งเขาก็ใส่หลายจ้ะเพราะว่าเราไม่เน้นเส้นมะละกอนะคะ เราเน้นเครื่องเคียง เราเน้นเครื่องเคียงนะคะชิวลงไปเลย พอ มะละกอเขาบ่ได้ใส่หลาย ไป ได้ไร บักสินขนมจีนบาทเนี่ย ยังกินหลายอยู่หมดแล้ว คันนั่งสี่ยังกินหลายอยู่ คันแบบอื่นน่ะกินบ่หลาย คันอย่างอื่น เอาออกดีๆก่อนสิได้ตุเละตุเละส่งง่ายๆเพราะว่ามันบ่ต้องตำยากจ้ะ พระเอกของเรา กุ้งสดอันนี้กุ้งสด อันนี้สุก สุกนี่ไม่เยอะอันนี้หัวกับมาด้วยนี่ ใส่หัวลงไปนะ อู้ เฮ้ยเดี๋ยว คุณนะ ตีใส่ตาข่อยข้าวๆข่อยว่า อืม ส่งลงไป พวกเราเอาความสวยงามจ้าเอาความอร่อยจ้า ผงชูรสเขาใส่หลายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัว <laughs> ใส่ลงไป เว้ยจ้าหุ่นแซ่บๆน้ำกัน มาจ้ะ ฉลองได้เงินน้ำไอ้มากมาเด้อ กุ้งตัวเอฟๆเลยไหม ตัวใหญ่ กุ้งสด อืมเฮ็ดดีตาข่อยเด้อ
ได้เงินนำ ได้เงินนำไอ้มาเลยมากินให้มากเบิ่งบ่
จ้ากินให้มากเบิ่งได้น้ำไอ้มากแล้วกะ ฮู้ว่าไอ้มากมักกินตำบักหุ่งตำกุ้งตำปลาจั่งซี้ ได้เงินนำลาวแล้วบัดนี้ก็เลยสิกินสู่เลาเบิ่ง อื ม ฝีมือข่อยสุดยอดบ่ตก นะ ตอนฉัน กินสดก็ได้จ้ะดอนฉันนี่ เทวดาล้างให้คือเก่าล่ะ <laughs> ประหยัดน้ำตัวน้ำบ่ไหลแหม ผักใส่ ผักใส่ไว้ถ้าใส่อ่อมเมนูอ่อมอ่อมกบอ่อมปลาอ่อมหยังที่มันกันคาวแหม แต่ว่าอันนี้กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อลองเด้อ ขมอำลำดอก อืม ขม คันผู้ใดมักบ่มักขมก็อาจจะกินบ่ได้นะแต่มันขมอยู่ ขมคักอยู่เด้อ แต่ว่าดอนฉันนี่บ่ขมเด้อ บ่ขมกินได้ลองเบิ่ง มันบ่เห็นเจ้าของดอก <laughs> เฮ็ดคือจั่ง อืม
การแจ้งเตือนสำหรับเกล
ใส่ฮอดหัวกุ้ง
เราเขียวยัง ฟังว่า อยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยว
นี่เด้อ ไปรับลูกรับหลานนี่บ่ายสามนี่ต้องทำเวลาเด้เนี่ย บ่แม่นธรรมดา <laughs> โอ้ยเวลาข้อยแต่ละมื้อนี่จักแม่นเฮ็ดนำก็บ่ทันจักแม่นไปไวซะ อืม อืม เอาลงไปโลด อืม อืมพอดี บ่คาวพร้อมเดะ น้ำพร้อม หัวกุ้งข้อยมักมัก ผู้ใดสิเอาถิ้มนี่ข้อยห้ามไว้เลยเดะเนี่ย ถิ้มบ่ได้ ฉันชอบเธอบ่กินฉันกินเองฉันมัก อืม แต่ว่า ซื้อนี่มันเอาออกเด้อนี่ดำดำมันนี่ ขี้มัน หม้องเมามัน ต้องเอาออกตั่ว อืม ส้ม แซ่บ หือ ฉลองคือเก่าว่าแต่ได้ เงินฟรีเท่าใดก็เอาเปยังแม่นบ่ ชาติบ่ได้ไปตากแดดตากใน ซดน้ำ จักแม่นขาดบักนาวขาดน้ำปลาขาดจักแม่นขาดหยังสารพัดขาด คันอารมณ์บ่ดี <laughs> มา จักคำ มา เอาจักคำ อื้อ อือ ว่าตั่ว ส่วนแต่หมู่หลาย อืม บ่เข้าตาดอก โชคดีไป แต่ว่าโดนหน้าแล้วเต็มเต็ม <laughs> เดี๋ยวข้อยไปแล้ว เลาสู้ข้อยบ่ได้ เลาเผ็ด เลาเผ็ด เลาสู้ข้อยบ่ได้ ข้อยเป็นเพื่อนกันตั่วกับบักพริก เพื่อนสนิทกัน เอื้อยข้อยเป็นเพื่อน เพื่อนห่างห่าง เว้ยนี่ข้อยสนิทชิดเชื้อเลยเดะข้อย เข้ากันได้ตลอด ไปไสก็พ้อแต่กัน คันไปกินไสนี่ต้องสั่งเผ็ดเผ็ด <laughs> อืม อืม เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บ มันแซ่บหม้องมันได้เล็มนี่ล่ะสุดท้ายล่ะมันแซ่บ อืม อืม โอเคค่ะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ